รักขังใจตอนที่สิบเก้า ทั้งยูโรและวาเลนหนีออกมา หนีออกมาได้แล้ว คุณจะแจ้งความ อย่าเลย ทำไมล่ะ มันไม่มีประโยชน์ คุณจำหน้าพวกมันได้ไหม เอ้า ใครจะไปจำได้เราก็คุณบอกให้ผมก้มหน้าไม่ให้ผมสบตามัน แต่คุณจำได้นี่ ผมจำไม่ได้ ฮะ เป็นไปได้เหรอที่คุณจะจำไม่ได้เนี่ย ก็เป็นไปแล้ว แล้วทางที่ดีคุณควรไปอยู่กับผมก่อน ไปหลบอยู่ที่บ้านของผม ไม่อะฉันจะกลับบ้าน คุณแน่ใจเหรอ ถ้าพวกนั้นตามไปจะทำยังไง นี่คุณ ไหนคุณบอกว่าถ้าพวกมันได้เงินแล้วจะไม่ยุ่งไง ไม่ยุ่งเหรอ ผมไม่มั่นใจต่างหาก ที่พูดไปแบบนั้นน่ะ เพราะอยากให้คุณสบายใจ สบายใจ เฮ้อ สบายใจตายละ ทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยอ่ะ แล้วผมต้องไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ตอนนี้มันคงคิดว่าคุณเป็นเมียผม มันจะจับคุณหรือจับผม มันก็เรียกค่าไถ่ได้ทั้งนั้น หรือคุณมีเงินให้กับมันล่ะ ไปหลบอยู่กับผมก่อน ผมอ่ะ มีบอดี้การ์ด มีคนคุ้มครอง โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ถ้าฉันจะไปอยู่กับนาย และที่บ้านฉันล่ะ คุณก็บอกเขาสิว่าไปอยู่กับเพื่อน อยู่กับแฟน อยู่กับอะไรก็ได้ ผมอ่ะไม่ได้บังคับคุณนะ แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ ยูโรจะเลือกอะไรได้อีก นอกจากจะไปกับวาเลน พอไปถึงบ้านของเขา โอ้บอดี้การ์ดเต็มบ้านไปหมด พกปืนกันทุกคน แต่ทำไมวาเลนถึงโดนจับไปง่ายๆ ตามสบายนะ อืม บ้านคุณเนี่ยใหญ่ยังกะวัง อยู่คนเดียวเหรอ นี่ไง ก็อยู่กันตั้งหลายคน ฉันหมายถึงครอบครัวคุณน่ะ น้องชายผมไม่ได้อยู่ที่นี่ พ่อผมเขาก็มีบ้านของเขา แต่เป็นพ่อเลี้ยงน่ะ เหรอ แล้วน้องชายนี่ ผมเป็นเด็กที่เขาเก็บมาเลี้ยง ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ต้องการรู้ลึกขนาดนั้น ฉันแค่ถามดูเฉยๆอ่ะ ไม่เป็นไร ผม ผมไม่ได้เครียด ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย ตามสบายนะ ตามสบายอีกแล้ว ก็อย่างนั้นแหละ คุณจะโทรหาบอกญาติคุณ หรือว่าที่ทำงานคุณก็ ผมก็ไม่ว่า คืนนี้คุณต้องนอนห้องเดียวกับผม ฮะ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยล่ะ ก็ห้องอื่น มันไม่ค่อยสะอาดนะสิ ไม่ได้ทำประจำ แต่ถ้าคุณอยากจะนอนห้องอื่นจริงๆ ไม่เป็นไร ใครอยู่แถวนี้บ้าง ไปทำความสะอาดให้เพื่อนฉันที เออเออคุณไม่ต้องหรอก รบกวนพวกเขาเปล่าๆ นอนห้องเดียวกับคุณก็ได้ ฉันกะว่าจะอยู่ที่นี่สักสองสามวันเท่านั้นแหละ อืม ถ้าอย่างนั้น คุณกับผมไปอาบน้ำกัน ฮะ ผมหมายถึงว่าคุณน่ะไปอาบน้ำที่ห้องผมกัน ผมก็อยากจะอาบด้วย คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถึงผมจะชอบคุณ แต่ผมไม่สิ้นคิดทำอะไรแบบนั้นหรอก อีกอย่างอ่ะ ผมก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะทำอะไรคุณได้แล้ว รู้แล้วนะ ฉันก็ยังไม่ได้ว่านายซะหน่อย ยูโรโทรหาที่บ้านพ่อ ไม่อยากให้พ่อแม่เป็นห่วง แต่มันเหมือนกับช้าไปซะแล้วพอเขาหายไปหนึ่งคืนพ่อแม่ต้องเป็นห่วง เพราะติดต่อเขาไม่ได้ แต่ก็ผ่านไปแค่คืนเดียวก็พอจะแก้ตัวได้ สุดขีดดูเหมือนจะสงสัย เพราะตลอดเวลาที่เขาคุยกับสุดเขตอยู่ คุยกับแม่คุยกับพ่อ สุดเขตได้ยินเสียงของวาเลนที่ตะโกนถามเขาเรื่องเสื้อผ้า เอาถามขนาดนี้ถามถึงชั้นใน ทำให้เขาพูดอะไรไม่ออก พี่พี่ยูโร พี่อยู่กับเพื่อนจริงเหรอ ไม่ใช่เพื่อนหรอกมั้งครับ ฉันอยู่กับเพื่อนจริงๆสุดเขต ฉันยังไม่มีแฟนไหนก็รู้ แต่ถ้าพี่มีมันก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับ พามาให้คนที่บ้านรู้จักบ้างไม่เห็นต้องอายปิดบังเลยนี่ครับ เออคือพี่ไม่มีจริงๆแค่นี้นะสุดเขต ครับ สุดเขตวางสายของพี่ชาย พี่ชาย น่าสงสัยติดต่อไม่ได้มาหนึ่งวันกับหนึ่งคืน อยู่ดีๆก็โทรมา บอกว่าอยู่กับเพื่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ไม่เคยถึงขั้นเขาติดต่อไม่ได้ สุดเขตคิดว่ายูโรต้องมีอะไรปิดบัง เพราะยูโรเป็นห่วงแม่มาก ถ้าออกไปข้างนอกก็จะโทรมาหาแม่ถามถึงอาการอยู่บ่อยๆ แต่นี่กลับไม่มีเลย ถ้ายูโรมีแฟนจริงๆทำไมถึงต้องปิดบัง หรือว่ากลัวเขาจะรู้ แล้วเรื่องที่ไปเยี่ยมแสบยูโรไปจริงหรือเปล่า ถ้าไปจริงทำไมถึงไม่เคยเจอแสบเลย ไม่เคยเจอปฏิเสธตลอดว่าเข้าพบไม่ได้ ไม่ใช่เพราะยูโรมั่วไปอยู่กับแฟนหรอกนะ เขาก็ไม่อยากคิดอย่างนี้กับพี่ชายแต่มันก็อดคิดไม่ได้ แม่ป่วยอย่างนี้จึงอยากรู้ว่าแสบเป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยๆก็ทำให้แม่อาการดีขึ้น ถ้า ถ้าได้รู้เรื่องของแสบ ทางด้านกัน ตอนนี้ ก็นำเครื่องมือที่จะให้ มาจัดการกับรอยสัก ที่ค้างคา จานอนยิ้ม มือของกัน เบานิ่มมันทำให้เขาเผลอหลับ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ไม่เจอกันแล้ว ไอ้วง อะไร กันไปไหน ก็กลับไปแล้ว สักเสร็จก็กลับไปเลย แล้วจะให้อยู่ทำไมวะ เฮ้ย อย่างน้อยๆอ่ะก็ต้องอยู่พูดคุยกันบ้างดิอะไรหนีกลับ ก็แกเล่นหลับ ใครจะมานั่งเฝ้าแกหลับวะ แล้วทำไมจะนั่งเฝ้าไม่ได้ แกนี่ประสาท ประสาทอะไรไอ้วง ขนาดแกยังนั่งเฝ้าฉันได้เลย เอา ก็ฉันน่ะก็มานั่งเล่นห้องแกประจำอยู่แล้ว แต่ไอ้กันน่ะมันไม่ใช่ อย่างนั้นแกก็ไปตามมันมา ไปตามอะไรฉันว่ามันไม่ได้อยู่ห้องหรอกไอ้จา ไม่ได้อยู่ห้องแล้วมันไปไหน ก็เห็นว่ามันจะไปสักให้เนแล้วก็ไอ้บัณฑิตต่อ มันบอกแกอย่างนั้นเหรอ อืม อะไรวะ ฉันน่ะต้องถามแกว่าเป็นอะไรวะ ไอ้จา เปล่า ที่ฉันหงุดหงิดเพราะว่าฉันจะเอาของไปให้มันตอบแทนมันที่มันทำงานให้ฉันเสร็จก็แค่นั้น วงทำท่าจะไม่เชื่อ จาเลยพูดถึงรอยสัก ที่เขาจะทำขึ้นอีก ทำให้วงหายสงสัยในตัวเขา ใครจะอยู่ในห้องได้ไม่ได้แล้วต้องตามไปแอบดู เฮ้ยมันเป็นอย่างที่เขาคิด กันอยู่ห้องไอเนจริงๆด้วย แต่ไม่เพียงแค่นั้น เขายังเห็นกันออกมาพร้อมกับบัณฑิต เฮ้อ นี่ซ้อนสามเลยเหรอเนี่ย มันจะเกินไปแล้ว จ้าหงุดหงิดมากเดินตามไป แต่ที่ไหนได้ กันไปต่อที่ห้องของบัณฑิตอีก จนรุ่งเช้า ทำให้เขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเฝ้าอยู่แต่เช้าเลย ไอ้จาแกไปไหนมาวะทั้งคืนเลย ฉันก็อยู่แถวๆนี้แหละ แกไม่กลับห้อง เมื่อคืนนี้ฉันรอแกอยู่ตั้งนาน เออแกจะถามอะไรมากวะ ฉันจะไปนอน เอานี่ให้พวกคุมด้วย อย่าให้ใครมากวนฉัน ยกเว้นตอนที่แกพากันมาพบฉัน เออเออ งั้นแกก็พักไปเถอะ เฮ้อ แกแอบไปเล่นรักกับใครไม่บอกฉันเลย ฉันเปล่าโว้ย สภาพนี้ไม่เปล่าได้ไงวะ เดินสโลสเลหมดสภาพ ตาได้ตะกัดฟันกอดกอดไม่หมดสภาพได้ยังไงเมื่อเขายืนขาแข็งทั้งคืน ทั้งนั่งทั้งยืน ลุกๆยืนๆอยู่แบบนั้น เมื่อรอให้การออกมาจากห้องของไอ้บัณฑิต ออกมาตั้งแต่เช้า ดูสิไปทำอะไรมาทั้งคืน แถมตอนเช้าต้องมีภารกิจ กันต้องทำงานกับคนอื่น มันทำให้เขาอดห่วงไม่ได้โมโหก็โมโหห่วงก็ห่วงแต่ก็ช่างบะไร ทำตัวเองไปเสนอตัวให้เขาถึงห้อง ทำอะไรกันทั้งคืนน่ะไม่ได้สักยันละมั้ง คงตอกเข็มอย่างอื่น คิดแล้วมันก็ทำให้เขานอนหลับซะที่ไหนที่ว่าจะพักผ่อน มันก็กระวนกระวายใจเข้าไปอีก ทางด้านกันก็รีบเร่งงานของตนเองให้เสร็จเพราะเขาง่วงมากเมื่อคืนก็ไปสักให้กับเนแล้วก็บัณฑิต กล่าวว่าจะให้รอยสัก มันเสร็จเร็วๆ แล้วเขาก็ชอบ ยิ่งทำก็ยิ่งเพลินทำอะไรที่ชอบนั้นมันทำให้เขาลืมเวลา และสภาพในตอนเช้ามันก็สโลสเลแบบนี้ ไหวไหมเนี่ยเทอรี่ เออไหวไหม อ่ะ พี่เนให้เอานี่มาให้โหกาแฟสดเลยเหรอแต่ฉันกินไปแล้วนะ ก็เรื่องของนายนายจะกินหรือเปล่าก็เรื่องของนายแต่เนให้เอามาให้ก็แค่นั้นแหละ หมดหน้าที่ของฉันแล้ว เดี๋ยวสิเชอรี่ และไอ้แสบล่ะเป็นยังไงบ้าง อืม ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เห็นคุณพัตเตอร์ว่าอีกไม่กี่วันก็กลับได้แล้ว อ้อแล้วเย็นนี้นายไม่ต้องไปที่ห้องพี่เนนะไปหาบัณฑิตเลย พี่เนออกไปข้างนอกไปข้างนอกเหรอให้ฉันไปด้วยได้ไหม ฮะ ทำไมล่ะเชอรี่ ฉันรู้ว่าฉันขอมากไป มันไม่ได้นะสิขนาดเนยังต้องให้คุณพัตเตอร์มารับ ถึงจะออกไปได้ ฉันอยากไปเยี่ยมแสบบ้าง เรื่องนั้นฉันเข้าใจว่านายสองคนสนิทกัน แต่ฉันช่วยไม่ได้จริงๆ แสบพอรู้ว่าถึงยังไงเขาก็ไปไม่ได้ใครจะออกไปจากคุกแดนเก้าได้กัน นอกจากคนมีเงินแล้วก็มีคนหนุนหลังมีอำนาจเส้นใหญ่ พอตกเย็นเขาไปหาบัณฑิตแต่กลับไม่มีใครอยู่เลยเจอแต่เชอรี่ ทั้งเนทั้งบัณฑิต ออกไปดูอาการของเนทข้างนอกด้วยกัน ทำให้เขากลับมาที่ห้อง และจาก็มาพบเขา เขาจำเป็นต้องเปิดประตูให้กับจา ให้เข้ามาในห้อง การอยู่ในห้องก็คือความปลอดภัยของตนเองแต่ถ้าเปิดประตูให้คนนอกเข้ามาเมื่อไหร่นั่นคือความไม่ปลอดภัย การรู้ดี และรู้ว่าไม่ควรทำ แต่เขาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้และคิดว่าจาคงไม่ทำอะไรเขา วันนี้อยู่ห้องได้นะ อืม ฉันเอาของมาให้ตอบแทน ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะ ความจริงไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ คงมีคนอื่นที่ให้มากกว่าฉันละสิเลยไม่อยากได้ของของฉัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่จา เพียงแต่ว่ามันเยอะเกินไป เยอะเกินไป ก็รับไว้เถอะนาอย่าเรื่องมากได้ไหม ฉันอยากจะสักเพิ่ม เออ พี่จา เอาไว้ก่อนได้ไหมช่วงนี้ผมต้องสักให้ใครหลายคน หลายคนสักอย่างอื่นสิไม่ว่า พี่จา เรียกทำไมฉันพูดถูก พี่จะคิดยังไงก็ช่างเถอะมันเป็นงานของผม แต่ฉันจะสัก ผมว่าให้แผลมันดีขึ้นกว่านี้หน่อย อย่างน้อยๆไม่ฉันจะทำ ตามใจพี่แล้วกันถ้าอย่างนั้น พี่ก็เลือกลายเลย ดี กันหยิบสมุดที่ลอกลายเอาไว้ ให้กับจาได้เลือก จาเลือกไปเหลือบมองหน้ากันไป ทำไมไม่กินล่ะของที่ฉันซื้อมาให้อ่ะ คือผมกินมาแล้ว กินมาแล้วเหรอ แล้วกินอีกมันจะตายหรือไง ทำไมพี่ต้องบังคับผมด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้บังคับ ฉันแค่อยากให้กิน ก็ผมอิ่ม อิ่มมากขนาดนั้นเชียว ก็มาก ไอ้พวกนั้นคงเลี้ยงดีละสิ ทำไมพี่ต้องไปว่าพี่เนด้วย ผมรู้ว่าพี่สองกลุ่มไม่ถูกกัน แต่ไม่ควรไปแขวะเขาอย่างนี้นะครับ อย่ามีเรื่องเลย ฮะ จะเป็นคนกลางเหรอ เปล่าครับ กันเลือกที่จะไม่พูดอีก เพราะยิ่งพูดก็เหมือนจายิ่งพานใส่เขา มันดึกมาก จายังคงอยู่ในห้องไม่ยอมไป แถมยังถือโอกาสล้มตัวลงนอนที่เตียงของเขาอีก เออ พี่จา ผมจะพักแล้ว แล้วไง ไล่ฉันอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับพี่ ผมคิดว่ามันดึกแล้ว พี่ควรพักผ่อน และอีกอย่างแผลมันจะได้หายไวๆนะครับ มันเกี่ยวกันด้วย เออ มันก็เกี่ยวกันหมดหรอคะพี่จา ผมแค่เป็นห่วงพี่ จ้าถึงกับยิ้ม ยิ้มโดยอัตโนมัติ เฮ้ย ก็ได้ ก็รู้สึกง่วงเหมือนกันแหละ ถ้างั้นก็ อย่าให้ใครเข้ามาในห้องล่ะ ครับ นี่มันก็ดึกแล้วคงไม่มีใครมาหรอก อืม ฉันไปนะ ครับ เมื่อจ่าไปแล้ว ทำให้กันโล่งใจ ทุกครั้งที่เขาเจอกับจา รู้สึกไม่สบายใจ เหมือนจาพยายามพานและหาเรื่องเขา เขาก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครจริงๆ ไม่อยากมีศัตรู สิ่งเดียวที่คิดและหวังมาตลอด คือการออกไปจากที่นี่ มีเพียงเท่านี้จริงๆ ทั้งเนกับบัณฑิต นั่งรถมากับพัตเตอร์ พัตเตอร์มารับเขาเพื่อไปเยี่ยมดูอาการของเลส เลสดีขึ้นมาก แต่ยังคงอยู่ที่นี่อีกนาน เลสดีใจที่ได้เจอกับเพื่อนทั้งสอง แต่เสียใจนิดหนึ่งที่เชอรี่ไม่ได้มาพบเขาด้วย ส่วนทางด้านแสบก็ถือโอกาสเตรียมตัวที่จะออกมาจากห้อง ตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้รถเข็น พอจะเดินด็อกแดกออกมาได้ ไม่ทันถึงประตู ประตูก็เปิดออกซะก่อน พัตเตอร์เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเนและบัณฑิต พัตเตอร์รีบปรี่เข้ามา ประคองแสบที่ทำท่าจะล้ม แสบรู้ดีว่าจะแก้ จะแก้ปัญหายังไง เมื่อถึงเวลาที่จวนตัวแบบนี้ พัตเตอร์คงสงสัยเขาแน่ เป็นอะไรหรือเปล่าดีนะไม่ล้ม ลุกขึ้นมาจากเตียงทำไม ก็ฉันเมื่อยนี่ก็จะเดินยืดเส้นยืดสาย แน่ใจเหรอ ไม่ใช่จะออกไปข้างนอก ฉันจะออกไปทำไมเล่า ฉันแค่ยืดเส้นยืดสาย นายจะให้ฉันนั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างนี้เหรอ แล้วสองคนนี่ออกมาได้ไงครับ พวกเรามาเยี่ยมเลสแล้วก็เลยมาเยี่ยมเราด้วย ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเยี่ยมผม เราไปนั่งเถอะ ทั้งเนทั้งมนดิตมองเจ้านาย ที่ประคองแสบอย่างทนุถนอมกลับไปที่เตียง ก่อนที่จะยิ้มให้กัน เขารู้ว่าพัตเตอร์กับแสบ เป็นอะไรกัน เพียงแต่ไม่เคยเห็นเจ้านายอ่อนโยนกับใครอย่างนี้มาก่อน มีบ้างแต่ไม่มากขนาดนี้ แสบอาจเป็นคนเดียวที่ได้เป็นเมียของพัตเตอร์